โอเคนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม นี่เกม Line Rangers เช่นเคยนะครับผม ก็ตามชื่อคลิปนะครับผมวันนี้ก็มาลุ้นแพ็กกันอีกแล้ว โอ้โห รอบก่อนนี่เราลุ้นอ่าทางด้านของอ่าแพ็กเกียร์ไป ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมก็แพ็กสุ่มเกียร์นะ แต่รอบนี้เนี่ยมันหนักกว่าอีกก็คือมันเป็นแพ็กสุ่ม Ranger ซึ่งตัวที่ผมอยากได้มันมีแค่เจมแสงตัวเดียว ซึ่ง คือผมไม่รู้ผมจะทำทำไมนะคลิปนี้เนี่ยคือแบบตอนแรกผมกะจะไม่เติมเลยนะเพราะมันแบบโอกาสน้อยมากแต่แบบ ไม่รู้ว่าทำไมถึงกดเติมมานะ คือแบบกูจะกดเติมทำไมวะเฮียแต่มันอยากได้ไงเพราะว่าคือทีมผมตอนนี้มันไม่ได้ลืมตาอ้าปากในลีก พี วี พี เลยนะคือแบบมัน มันเละเอาง่ายๆคือแบบ คือ ผมไม่มีบาวช้างไม่มีสล็อตอ่ะ คือพอผมไม่มีบาวช้างไม่มีสล็อตเนี่ย มันก็ต้องแบบหาตัวอื่นที่เป็นตัดแร่แทนแล้วเจมแสงก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจในการเอามาตัดแร่เพราะมันตัวมันก็เก่งแต่ว่า แม่ มันจะได้ไหมนะสิ ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ผมกดดันมากที่สุดแล้วคือขอเจมแสงนะเหมือนเดิมสูตรเราคือขอกระเด้งแปดทีเหมือนเดิมไปครับ หนึ่ง สองขอแต่เจมแสง สาม สี่โหโคตรลงทุน ห้า หก เจ็ด แปดเจมแสงเถอะโอ้โห คือถ้าหลายคนได้อ่ะ จะดีใจนะ แต่ผมมีแล้ว เอามาทำไมอีก โอ้โห เหลืองว่า เปิดแม่งแล้วกันขอสองร้อยบี้ นะ ยังไงเดือนหน้าผมก็ได้ สามพัน บี้นะงั้นก็ขอยอดสักหน่อยแล้วกัน โอ้โห จบว่า แพลนแบบ แพลนแตกกว่าคนดูโอ้โหแล้วมันหกดาวล้วนนี่คืออะไรช่างมันเถอะ อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส เปิดเล่นเฉยๆโอ้ เอามาทำไมวะบาวยมทูตมีแล้วคือหลายคนเนี่ยผมว่าหลายคนอยากได้บาวยมทูตในแพ็คนี้นะ แต่ผมอยากได้เจมแสง โอ้โหเล่นผม เครียดเลย Line Ranger โอ้เติมทำไมวะ อ่ามาคิดดูทีช่างมันเถอะ พีพีสักหน่อยดีกว่ามีขนหนึ่งพอดี ย้อมใจ นี่ถ้าคนที่ได้ยมทูตเนี่ยผมว่าน่าจะแบบ ถ้าคนที่ไม่มีนะน่าจะแบบดีใจลั่นอะ แต่ผมมีแล้วไงแล้วแบบ อยากได้เจมแสงอะ โอ้โหแล้วมีแต่ละทีมดูดิมีทั้งสล็อตมีทั้งใบช้างอ่ะสู้อย่างยากเลยครับ พี พี ตอนนี้ เกือบเป็นทีมผมเนี่ยรับมือ รับมือใครไม่ได้เลยตอนนี้พอขึ้นมาสูงๆหน่อยเนี่ยปกติจะสู้ได้นะ ไอเนี่ยจริงๆเมนนี่ผมก็ปั้นนะที่ผมได้มานะไอดอลนะ แต่ ไม่ได้สักตัวไง นี่ทีมนี้แล้วกัน โอกาสชนะไม่ไม่เยอะนะ คือ Ranger ในทีมผมได้เห็นตัวแปลกๆหน่อยก็อย่าไปสนใจนะผมเอามาเล่นฮาๆเฉยนะไม่ไม่มีอะไรเล่นนะ กดอมตะต้นเกมเลยนะ ตั้งแล้วก็โอ้โห ฆ่าเขาไม่ตายสักตัวเลยเหรอ อันนี้เหลือง เหลืองจริง โอ้แพ้ว่ะ โอ้โห โดนดิวะ โดนดิวะโอ้โห โดนหยัดหน้าบ้านอะ แล้วคืนนี้ผมจะนอนยังไงหลับวะไอ้แค่เอ้ยอุตส่าห์ลงทุนเติม คือแบบคาดหวังให้เราเราไปในเราไปทางคาดหวังซะแล้ว เราก็รู้อยู่ว่าดวงเรามัน มันซวยอะ ก็ดันไปคาดหวังซะแล้ว นะ โอ้แล้วแพ้ด้วยโอ้โหแล้วสู้ยังไงวะ โอ้ my god โอ้แพ้สองทีมติดด้วย พี พี ก็ตามนั้นว่ะคนดู แล้วผมได้ตัวจากไหนเนี่ย เข้าร่วมอีเวนต์อะไรอะ อะไรอะได้จากอะไรวะ ไม่รู้ช่างมันแล้วกันถือว่าได้มาตัวมีเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบใบใช่ไหม เดี๋ยวผมได้จากในแพ็คเนี่ย ถือว่าถือว่าถือว่าเติมมาแพ็คแล้วกัน โอ้โห ตัวตัดแร่ผมมีอะไรบ้างเนี่ยระหว่างการผลิตแร่เนี่ย แต่ละตัวที่ เจ้าใครมาใช้วะ คือผมอยากได้เจมแสงเพราะว่ามัน มันเป็นตัวกันบินแล้วมันแบบมีตัดแร่ไง ก็ประมาณนั้นว่ะก็คลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะ ก็มันก็มีแค่นี้นะพอไม่ได้เจมแสงมันก็ ซึมหน่อยนะ โอ้อา แม่เย็ด คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับผมเจ๊งแบบเจ๊งยับเยินเลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องรอกลางเดือนแล้วแหละว่าแสงมืดเก่าจะเป็นตัวอะไรคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ